เอาตัวนี้เข้าไปข้างในเอาถังน้ำเข้าไปเลยเอ้ยอันนั้นผงลอกแบบนะครับผงลอกแบบจะอยู่กับคนพิมพ์ลายนู่นสองนู่นเลย เอาแม่พิมพ์มาวางเรียงๆเลย แม่พิมพ์มาวางเรียงๆกัน แค่นี้พอ ตัวที่สองมาวาง นี่นะ วิธีวางปุ๊บ เอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้มันเสมอกันก่อนปุ๊บ ตัวนี้มันไม่เท่าใช่ไหมปุ๊บปีนแต่งเอา พยายามวางให้มันได้นี้ที่สุดจัดเข้าระเบียบ ถ้าเราใช้ตัวตบมันจะสม่ำเสมอดีวิธีเปิดดูเหยียบอย่างนี้นะ งานขึ้นมาดูโอเคไหม สบายสบาย ดูลายให้ดีปุ๊บ1 2 3พอเราตบเสร็จแล้วปุ๊บเปิดดูโอ้น้ำหนักเราอย่างนี้โอเค